โตโยต้า ฟอร์จูนเนอร์คันนี้นะครับผมเป็นโฉมชาคิดนะครับ ราคาเดิมของเรานะครับขายอยู่ที่ 679,000 บาทเดิมทุกอย่างนะครับ ไฟแท้นะครับลูกค้านี่ ตัวฉีดกระจกไฟหน้านะครับลูกค้านี่ดูครับนี่ขับ 4 ขับ 2ตัวนี้ก็จะเป็นแบบคลาสสิกซูมดูใกล้ๆเลยนะครับนี่ยังอยู่นะครับลูกค้านี่ถ้าอีก1อาทิตย์ยังไม่ขายผมบอกเลยว่าคันนี้ผมซื้อเองแน่ครับผมมันสวยจริงๆครับลูกค้า สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดี FC SOMYONG CARCENTER ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมเซลตุ้ยนะครับผมมาอัปเดตราคารถครอบครัวยอดนิยมอีกหนึ่งคันนะครับผมบอกเลยว่าคันนี้นะครับผมราคาเดิมของเรานะครับขายอยู่ที่ 679,000 บาทนะครับวันนี้นะครับผมเซลตุ้ยจัดโปรโมชั่นให้เลยนะครับจัดเพียงแค่ 599,000 บาทนะครับสำหรับเจ้า Toyota Fortuner คันนี้นะครับผมเป็นโฉมชาคิดนะครับเป็นรุ่นสุดท้ายแล้วนะครับลูกค้านี่เป็นโฉมหน้าแชมป์นะครับตัวนี้เป็นตัว TRD Sportivo นะครับลูกค้าเป็นเกียร์ออโต้เครื่อง 3.0 เป็นตัว 4 Wheel นะครับลูกค้าคันนี้ผมบอกเลยว่าท็อปสุดๆเลยนะครับลูกค้านี่ราคานี้นะครับผมบอกเลยว่าโคตรคุ้มเลยนะครับลูกค้า 599,000 บาทนะครับลดไปเลยนะครับ 80,000 บาทนะครับคันนี้จัดโปรโมชั่นให้ลูกค้าสมยงคาร์เซ็นเตอร์นะครับที่กำลังมองหารถครอบครัวไว้ใช้งานไว้เที่ยวนะครับลูกค้านี่คันนี้ผมบอกเลยว่าแนะนำสุดๆเลยนะครับคันนี้หนึ่งเลยนะครับผมได้ออปชั่นที่คุ้มสุดๆเลยนะครับได้ตัวท็อปขับ 2 ขับ 4 ได้ครบทุกอย่าง แล้วก็ที่สำคัญนะครับคันนี้ไม่ต้องใช้เงินดาวน์สักบาทเดียวนะครับลูกค้านี่บาทเดียวก็ไม่ต้องใช้นะครับคันนี้จัดได้เต็มนะครับผมยอดจัดเหลือๆนะครับลูกค้าคันนี้ไม่ต้องอาศัยเครดิตดีคันนี้ไม่มีเครดิตก็สามารถออกรถได้นะครับขอแค่รายได้ลูกค้าถึงคันนี้นะครับผ่อนอยู่ที่ 10,000 บาทถ้วนๆนะครับลูกค้าคันนี้ฟรีดาวน์ออกรถ0 บาทเงินดาวน์ไม่ต้องใช้สักบาทเดียวอยู่ที่ต่างจังหวัดก็สามารถออกรถได้นะครับมาเดี๋ยวผมพามาดูรายละเอียดเจ้า Toyota Fortuner Sportivo คันนี้นะครับลูกค้าหนึ่งเลยนะครับนี่ด้านหน้าของเรานะครับผมบอกเลยว่าเดิมๆสวยกิ๊บนะครับนี่กระจังหน้าโครเมียมเดิมๆจากโรงงาน ไฟหน้าผมบอกเลยว่าเดิมทุกอย่างนะครับไฟแท้นะครับลูกค้านี่ยังไม่ได้ขัดเงาขัดอะไรเลยนะครับเดี๋ยวขัดเงาให้นะครับตัวนี้ยังใสได้อีกนะครับลูกค้าคันนี้สเกิร์ตรอบคันนะครับเป็นของ TRD แท้จากโรงงานนะครับลูกค้าแล้วก็ไฟตัดหมอกนี่มีให้ครบแล้วก็ออปชั่นเสริมนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับผมหนึ่งเลยนี่ เดี๋ยวผมลองดึงให้ดูนะครับนี่ ตัวฉีดกระจกหน้าครับกระจกไฟหน้านะครับลูกค้านี่ดูครับนี่ ดึงแมลงครับเดี๋ยวมันพัง ตัวนี้นะครับผมก็มีออปชั่นเสริมนะครับสำหรับเจ้า Fortuner รุ่นนี้นะครับผมบอกไว้เลยว่ารุ่นอื่นไม่มีแน่นอนนะครับลูกค้ามาเดี๋ยวผมพาดูรอบๆตัวรถนะครับคันนี้มีล้อแม็กให้นะครับลูกค้านี่มีล้อแม็กให้ยาง Bridgestone นะครับขอบ 18 นะครับลูกค้าคันนี้ดิสหน้านะครับคันนี้เป็นดิสหน้านะครับผมแล้วก็สติกเกอร์นี่ TRD Sportivo นะครับลูกค้าติดมาจากโรงงานนะครับตัวนี้สีขาวมุกเดิมๆโรงงานทุกจุดนะครับลูกค้าคันนี้ผมบอกเลยว่าสวยใสแน่นอนหางหลังมีให้ครบนะครับลูกค้านี่สเกิร์ตรอบคันมีให้ครบนะครับแล้วก็โลโก้ต่างๆนะครับอยู่ที่ด้านท้ายของฝาท้ายคันนี้นะครับยังอยู่ครบทุกอย่าง3.0 D4D VN Turbo นะครับ Full Time 4WD ครับลูกค้า TRD Sportivo VSC ตัวนี้ก็เป็นระบบการทรงตัวอีกอย่างหนึ่งนะครับของเจ้า Fortuner คันนี้นะครับนี่มาเดี๋ยวผมเปิดท้ายให้ดู นี่ผมบอกเลยว่าคันนี้โคตรเดิมนะครับลูกค้านี่โคตรสวยครับเบาะเดิมๆโรงงานเลยนะครับลูกค้า นี่มีพรมกระดุมให้นะครับลูกค้าคันนี้มีพรมกระดุมให้รอบคันนะครับลูกค้าถือว่าสภาพนะครับคันนี้ถือว่าสภาพเกือบเต็มร้อยนะครับลูกค้าผมให้เลยนะครับคันนี้ 95% นะครับสภาพสวยมากๆเลยนะครับผมในราคาที่โคตรคุ้มเลยนะครับไปเดี๋ยวผมพาไปดูภายในว่ามันสวยแค่ไหนนะครับไปกันเลยมาต่อที่ภายในกันนะครับคันนี้นะครับผมเป็นภายในสีดำนะครับลูกค้ารถปี 13 จดปี 14 ครับเป็นโฉมสุดท้ายแล้วนะครับโฉมนี้เขาเรียกว่าโฉมชาคิดนะครับลูกค้านี่ ฟอร์จูนเนอร์ แชมป์โฉมชาคิดเป็นตัวสุดท้ายเป็นตัวที่ขายดีมากๆเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับรุ่นนี้นะครับสวยครับภายในจะเป็นสีดำแบบนี้นะครับแล้วก็พวงมาลัยคาร์บอนแบบนี้นะครับนี่พวกอุปกรณ์อยู่บนคอนโซลจะเป็นคาร์บอนทั้งหมดเลยนะครับลูกค้าดูนี่ สวยๆอยู่เลยนะครับนี่ ยังสวยยังใสนะครับระบบเกียร์เป็นระบบเกียร์ออโต้นะครับแล้วก็นี่ขับ 4 ขับ 2ตัวนี้ก็จะเป็นแบบคลาสสิกนะครับลูกค้ารุ่นนี้เป็นรุ่นสุดท้ายแล้วนะครับที่เป็นแบบหัวเกียร์แบบนี้นะครับลูกค้าคันนี้ผมบอกเลยว่าใครขี่รถ 4 wheel นะครับใครที่แบบเล่น 4 wheel จะชอบเกียร์แบบนี้มากกว่านะครับเพราะว่าหนึ่งเลยนะครับได้อรรถรสในการเข้าเกียร์ 4 wheel นะครับผมได้อารมณ์สุดๆนะครับผมบอกเลยว่ารุ่นนี้รุ่นสุดท้ายแล้วนะครับลูกค้าใครที่กำลังมองหาใครที่กำลังอยากเก็บรถรุ่นนี้นะครับรีบๆเลยนะครับผมบอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับคันนี้สวยกิ๊บเครื่องเดิมดูเบาะนะครับนี่เบาะเดิมๆแท้จากโรงงานนะครับลูกค้านี่ดูโลโก้นะครับนี่ Sportivo นะครับลูกค้านี่ซูมดูใกล้ๆเลยนะครับนี่ยังอยู่นะครับลูกค้านี่ยังหนาๆลึกๆอยู่เลยนะครับลูกค้ามีทุกตัวนะครับนี่เบาะหลังอะไรพวกนี้มีสกรีนให้ทุกตัวนะครับลูกค้าผมบอกเลยว่าคันนี้สวยสุดนะครับลูกค้าแล้วก็ที่สำคัญนะครับคันนี้ book service ยังอยู่ครบนะครับนี่ book service ยังอยู่ครบนะครับผมบอกเลยว่าคันนี้ใครได้ไปไม่ผิดหวังจริงๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญคันนี้เลขไมล์เพียงแค่ 153,227 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับลูกค้าไมล์แท้แน่นอน 100% รถ 10 กว่าปี ผมบอกเลยว่าวิ่งน้อยมากๆนะครับลูกค้าไปเดี๋ยวผมพาไปดูที่ห้องเครื่องว่าสวยกิ๊บแค่ไหนนะครับไปกันเลยมาต่อที่ห้องเครื่องคันนี้นะครับผมเป็นเครื่อง 3.0 นะครับลูกค้าคันนี้เดิมๆผมบอกเลยว่าหน้าเดิมคันเดิมดูครับผมไม่มีชนไม่มีกระแทกมาแน่นอน 100% นะครับนี่แก้มข้างพวกนี้ครับไม่มีรอยแกะไม่มีรอยแงะใดๆทั้งสิ้นนะครับเครื่องยนต์ก็เครื่องเดิมๆนะครับผมสายพาน timing ผมเปลี่ยนให้แล้วนะครับนี่เขียนไว้เลยนะครับ 153,276 กิโลเมตรนะครับลูกค้านี่เปลี่ยนที่ 153,000 นะครับคันนี้เครื่องเดิมๆเครื่องแห้งๆนะครับท่อเดิมๆทุกอย่างนะครับลูกค้าแบตเตอรี่เราเปลี่ยนให้แล้วเรียบร้อยนะครับของเหลวเก็บงานให้แล้วเรียบร้อยนะครับคันนี้ผมบอกเลยว่าพร้อมใช้งานนะครับลูกค้าบอกเลยว่าคันนี้พร้อมใช้งานนะครับสำหรับเจ้า Toyota Fortuner TRD คันนี้นะครับขับ 4 ราคาพิเศษนะครับสำหรับลูกค้า SOMYONG CARCENTER นะครับ 599,000 บาทเท่านั้นนะครับลูกค้าจากราคาอยู่ที่ 679,000 บาท ปรับลดให้เลยทันทีนะครับ 80,000 บาทนะครับลูกค้าใครที่กำลังมองหารถไว้เที่ยวปีใหม่นะครับผมบอกเลยว่าคันนี้คุ้มสุดๆเลยนะครับผม ถ้าอีกหนึ่งอาทิตย์ยังไม่ขายผมบอกเลยว่าคันนี้ผมซื้อเองแน่ครับผม มันสวยจริงๆครับลูกค้ายังไงก็ฝากเจ้า Toyota Fortuner TRD คันนี้ไว้ด้วยนะครับลูกค้าใครสนใจก็โทรเข้ามาหาผมได้เลยนะครับผม 098-469-6699 นะครับ SOMYONG CARCENTER สาขาโนนหงทองนะครับลูกค้าใครสนใจก็รีบโทรมานะครับอยู่ที่นี่ไม่รับจองนะครับลูกค้าใครพร้อมถือเอกสารเข้ามาหาเราได้เลย หรือว่าลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดก็ติดต่อเข้ามาที่เบอร์ของเราได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะให้เจ้าหน้าที่วิ่งไปทำเอกสารให้ถึงหน้าบ้านเลยนะครับลูกค้าเอกสารไม่ยุ่งยากออกได้ทุกอาชีพออกรถ0 บาทเท่านั้นนะครับผมยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับลูกค้าอยากดูรุ่นไหนยี่ห้อไหนคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับเซลล์ตุ้ยจัดให้ครับสวัสดีครับ